ดีครับทุกคนแป๊บนึงนะผมเปิดไมค์อยู่เปล่าเนี่ย เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีเลยครับ โอเคผมเปิดไมค์เรียบร้อย อุ๊ย โทษทีครับ วันนี้ผมโชคดีมากเลยครับทุกคน พอดีผมเนี่ยแค่จะซื้อผึ้งไอ้กาก เนี่ย มาใช้ปลดล็อกด่านอะ พอดีผมได้ไอ้ผึ้งเลยระดับ legendary เฉยเลยครับทุกคน ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ใช้ Royal Jelly เลยอะ ก่อนที่ผมจะโดนแฮ็กเนี่ยรอบที่สองใน น่ะเมื่อวานอะผมโดนแฮ็ก แล้วสิ่งที่ผมเล่นไปมันก็หายไปหมดเกลี้ยงเลย นะคือน่ะรอบที่แล้วที่ผมโดนแฮ็กอะ ผมน่ะเล่น Bee Swarm เพื่อแก้แบบ ความเบื่อที่โดนแฮ็ก ซึ่งผมก็สุ่มได้ผึ้งแบบ เอาจริงแบบใช้ไข่โง่ๆนี่แหละเนี่ยไข่ที่อยู่ตรงตู้ตรงนั้นอะ เนี่ยตรงตู้นั้นแหละที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ย ด้านนั้นแหละ นะ และดูสิ ผึ้งระดับ legendary โดยที่ผมไม่ได้ใช้ Royal Jelly เลย นะครับดู แถมผมได้สองตัวนี้มาด้วย ไหนสองตัวเนี้ยไอที่หน้ายิ้มแล้วก็หน้า <gasps> อยู่เนี่ย ไอ้หน้าเขินๆนี่ระดับ legendary นะครับทุกคนไม่เชื่อก็ดู หาแป๊บ หาแป๊บนะครับ ต้องขอหาก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเลื่อนไวไว หยุด แป๊บหนึ่งนะครับขอหาให้เจอก่อน legendary หายไปไหนหมด นี่ epic จำได้ นี่ไงครับทุกคน นี่เห็นไหม Legendary Legendary เห็นไหมดูดู ดู น่ารวมถึงไอ้หน้ายิ้มด้วย กับไอ้หน้า <gasps> เนี่ยไอ้หน้า <gasps> เนี่ยไอ้ที่มันอ้าปาก <gasps> นี่เนี่ย <gasps> นี่ไงครับ คือผมโชคดีมากเลยรอบที่แล้วก็โชคดีนะแต่โชคร้ายนิดนึงคือโดนแฮก แต่อย่างน้อยวันนี้ผมก็ไม่โดนแฮก แถม เนี่ยผมไปดูใน YouTube และโดยใช้แอป YouTube สีดำ ไปหาได้ใน Google Play นะครับแค่พิมพ์ไปว่า YouTube สีดำ ฮะ ความสามารถของ YouTube สีดำคือสมมติ ผมเล่น สมมติทุกคนเล่น Bee Swarm แต่อยากใส่โค้ดเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แล้วไม่รู้ว่าโค้ดทำยังไงแต่จะมากดเข้ากดออกกดเข้าไปใน YouTube ใหม่มันเสียเวลาแถมเสี่ยงต่อการที่จะหลุดออกจากแมปด้วย นะ นะซึ่งผมมีผึ้งประมาณ5ตัว และผมก็ใส่โค้ดไปหมดแล้วด้วย หลายอันเลยแหละ ใส่ไปโคตรเยอะ และผมกำลังทำ quest ไอ้เจ้า หุ่นยนต์ ผึ้ง ใช่แล้วไม่ผิด หุ่นยนต์ผึ้ง แหม นี่ cyberpunk ใช่ไหมเนี่ย cyberpunk ชัดๆ โอ้ทำ quest แหมคือมันบอกมันให้ใส่รหัสนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ แต่เอาไว้เนี่ยพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมขี้เกียจทำ นะแต่ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมขี้เกียจเอง นึกดูผมขี้เกียจ แห้งๆ นะ คือผมก็ใส่โค้ดจนหมดแล้วจนโค้ดบางอันก็ได้น้ำผึ้งมา 5,000 ฟังไม่ผิดหรอก 5,000 ซึ่งเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่เยอะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นอ่ะ ซึ่งมันก็ดีนะ แถมเกม Bee Swarm อ่ะมันจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ นะเกมดีด้วย เกมสนุก เกมสนุกนะ แต่ข้อเสียในมือถือคือมันแหลกหน่อย แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเล่นในมือถือนะครับดูสิ ก็สะดวกดีนะครับ มันก็สะดวกดี แถมตอนนี้ผมก็เล่นไปไม่ค่อยไกลหรอก นะแค่ระดับเด็กกระโปกซึ่งผมเป็นเด็กกระโปกจริงๆ ใช่ผมยอมด่าตัวเองเลย ว่าผมเป็นเด็กกระโปก คลิปที่แล้วไม่มีคนดูเลย มีแค่ผมคนเดียวที่ดูผลงานตัวเองซึ่งผลงานออกมาห่วยแตก เพราะผมลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมโครโฟน น่าเศร้าจังเลย จะไปคือผมเสียใจมากอะที่ลืมเปิดไมค์ ฉะนั้นก็ไปใส่แล้วผมจะลองไปใส่เดี่ยวกับ ไอ้แมงมุมอะนะแถมเกมนี้มันมีผึ้งที่เป็นเหมือนแรงงานทาส ซึ่งมันมีระบบการนอนหลับของไอ้ผึ้งด้วยนะเมื่อมันเหนื่อยหรือว่าเราตาย นะแล้วเราก็ต้องสู้กับพวกแมลงเพื่อจะแบบเอาน้ำผึ้งเอาส่วนใหญ่มักจะเป็นของที่อยู่ในตัวมันมากกว่า ซึ่งตอนนี้ผมกำลังสู้กับสไปเดอร์แมนล้อเล่นล้อเล่นไม่มีคำว่าแมน ตอนนี้ก็เราจะตายด้วยพอแล้วพอแล้วไม่หนีไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว วิถีคนขี้ขลาด ถอย พอมันถอยปุ๊บเหยียบเข้ามาใหม่ ให้ผึ้งมันตอดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไหนดูซิมันจะ ไปรอดไหม อ่ะไอ้ มาดิ มา ถ้ามีเลือดเยอะ ถ้ามีเลือดเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปแบบใส่เดียวตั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 วเลย ตอนนี้ก็ให้ผึ้งมันตอดไปก่อน ตอดไปทีละนัด โอ้ โอ้ โอ้ใกล้ตาย ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว นี่ เดินมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เอ้ย แมงมุมนั่นไปแล้วอ่ะ มันเข้าเท่าแล้วเลือดเต็มพอดีเลย แล้วผมก็จะตายด้วย นะ ซึ่งการเล่นในมือถือ มันมักจะเกิดบั๊กอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม นี่ มักจะเกิดบั๊กอีพวกเนี้ยบ่อยๆ นั่นแหละ กับ Bee Swarm ก็เหมือนกัน คือ Bee Swarm คือมันแบบกด auto เลยอะดูสิ นี่เห็นไหม ขนาดปิดแบบนี้ มันจะยังกดได้อีกทั้งที่ก็ป้องกันหน้าจอแล้ว มันก็ยังกดได้อีกนะคะทุกคน ดูดิ เนี่ยแหละสิ่งที่ผมรำคาญ นะ แถม เนี่ยบั๊กพวกเนี้ยมันก็เกิดบ่อยๆไปนะครับ คลิปนี้ขอยาวๆ พวกผมนะ เดี๋ยวผมก็ลืมเองแหละ ว่ากำลังอัดคลิป นี่ แรงงานทาส และผมนั้นจะสะสมตังค์ ไม่ใช่สิ ฮันนี่ น้ำผึ้ง ไปซื้อไข่ เพื่อที่จะมาปลดล็อกด่าน ที่ต้องใช้ผึ้ง10ตัวในการขึ้นไป นี่ก็ให้ผึ้งมันผสมน้ำผึ้ง เก็บเกสรมาให้มันผสมกลายเป็นน้ำผึ้ง สกัดให้กลายเป็นน้ำผึ้ง เอาทำ quest ไอหมี เวน เสร็จแล้ว แล้วก็เดินไปหามัน แล้วก็ รับของรางวัลจากมัน จากไอ้เจ้าหมี หมีขมิ้หมีดำ ซึ่งให้ตังค์โคตรน้อย ว่ากับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เพราะผมเป็นเด็กไทย และ แต่ที่โรงเรียนผมได้เกรด C เลย แต่ที่โรงเรียนนะผมได้เกือบเกรด C ภาษาอังกฤษเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งที่ผมไม่ได้ตอบถูกสักข้อ เมื่อกี้ผมน้ำลายมันย้อยนะครับ พูดนานไปหน่อยน้ำลายมันกระเซ็น นี่ก็ฟาร์มไป ฟาร์มไป ฟาร์มไปโดยไม่ต้องสนใจอะไรเลย ก็ฟาร์มไปวันๆ ซึ่งบั๊กพวกนี้ อย่างเช่นกระโดดแล้ว ก็ยากจะกดกระโดด กดกระโดดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ดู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 มันนะ ดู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  ดูมันทำ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย เอาดีมากผู้พึ่ง แรงงานทาส ดีๆ แรงงานทาสที่ดีต้องไม่อดทน น้ำลายติดคอ ไม่รู้เพราะอะไรน้ำลายมันเหนียวมั้ง น้ำลายตัวผมมันเหนียว มั้ง โอ้เลยเยเรียนนี่ตอนนี้ยังไม่เอา เฮ้ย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 พวกนี้มาเราเนี่ย เดี๋ยวยังฆ่าไม่ตาย มันเกิดใหม่ สปอนใหม่แล้ว สปอยใหม่สปอยใหม่เลย โอ้ level up เลย พึ่ง level up เลยอะ ไงกลับมากระโดดได้แล้ว โอ้โห อย่างน้อยมันหันหน้าจอได้ตาปกติได้ปกติแล้ว นี่มันจะมีตรงจุดซ่อนอยู่นะครับนี่ จุดซ่อนของกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห10 นาที ไวจังวะ รู้สึกว่าเวลามันแค่5 นาทีเองแปลกจังครับ นี่แล้วก็กระโดดด้วยผมกระโดดไม่ได้เอ้ยกดกระโดดเออช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ และเดินต่อไปก็ไม่มีอะไร ก็ ไม่มีอะไรติด ก็ได้ติดกระแพง ก็ไม่ต้องสนใจหรอกไป ซึ่งมันค่อนข้างมืดเลยนะครับ มันมืดพอควร ชอบผึ้งตัวนี้ใช่ไหมเลยที่มันน่ายิ้มเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมครับทุกคน นี่ไงเพราะแบบนี้แหละถึงผมต้องเก็บสะสมไข่ผึ้ง มา10 ตัว แบบ ให้ได้ผึ้งเนี้ย10 ตัว ตอนนี้ผมเพิ่งได้แค่5เอง เนี่ยมันเข้าไม่ได้ มันติดเนี่ย แต่ผึ้งเราเข้าได้ไงก็ไม่รู้ ไม่อยากกดหรอ มันมี2โซน ในโซนนี้ ผมก็บอกเลยว่า epic area เอ้ยความเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ย พลาดอีก คือแนะนำให้ใช้ปืนกับไอ้เนี่ยใช้แม่เหล็กแทนไอ้เครื่องดูดฝุ่นนะ เครื่องดูดฝุ่นมันใช้ไม่ค่อยดีอ่ะมันช้า มันไอ้นี่มันเร็วตั้ง1 วินาทีแต่มันค้างไม่ได้แค่นั้นแหละ มันค้างไม่ได้แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ มันแค่กดค้างไม่ได้ ต้องได้ไอ้นี่มันจะกดไอ้นี่กับหัวใจ หรือจะให้ตอนที่เราเลือดลดเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห13 นาที อย่างนั้นผมจะขอตัดตอนที่ผมนั้น ไปที่ฐานก่อนแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ตัดมาถึงฐานแล้ว ซึ่งห้องนี้โล่งไหมเนี่ย โล่งก็ดีนะ โอเค ก็โล่งอยู่ โล่งแบบนี้นี่แหละดีไม่แหลก ผู้เล่นหน้าใหม่ทั้งนั้นเลย ผู้เล่นหน้าใหม่ โอเคไม่ทั้งนั้นแหละ มีแค่2 คน แล้วก็ไปเอาไข่กัน อันนี้ไข่ไม่ได้สูงนะ มันการันตีเลยว่าได้ไข่กากๆแต่มันมีที่ซ่อนไข่เยอะนะ แถมมีไอตัวอะไรไม่รู้อะ ตัวที่มันพาตัวได้อะโอ้โห10,000ซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรอีพิกเลย เกมเนี้ย โอ้ มีหลายสถานที่ให้เลือกไป โอเคผมขอ โอเคงั้นผมจะขอตัดภาพเลยแล้วกันนะเพราะให้ไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไม่งั้น นี่กว่าจะดาวน์โหลดคลิปลง YouTube นี่นานเอาจริงๆผมรอเล่นคอ พอเลิก โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย